Navigator ไปกับแจม วันนี้เราจะพาท่านผู้ชมเดินทางไปยังโครงการ ลูคัส การ์เด้น แฟมิลี่ เฮ้าส์ โครงการคอนโดสูง ห้า ชั้น จำนวนทั้งหมด สี่สิบสอง ยูนิต มาพร้อมกับสิ่งอำนวยความสะดวกแบบครบครัน อาทิเช่น ระบบอินเทอร์เน็ต Wi-Fi ระบบรักษาความปลอดภัย และยังอยู่ใกล้สถานีขนส่งสาธารณะของ MRT ลาดพร้าว โดยมีขนาดพื้นที่ใช้สอย ห้าสิบหกจุดสาม ตารางเมตร จำนวน หนึ่ง ห้องนอน หนึ่ง ห้องน้ำ ส่วนการเดินทางจะเป็นอย่างไรนั้น ไปกันเลยการเดินทางไปยังโครงการ ลูคัส การ์เด้น แฟมิลี่ เฮ้าส์ โดยเริ่มต้นจากโรงพยาบาลเปาโลโชคชัย สี่ จากนั้นตรงไปเพื่อวิ่งบนถนนโชคชัย สี่ ซอย สิบห้า อีก สองร้อยเก้าสิบ เมตร ขับเลี้ยวซ้ายบนถนนสังคมสงเคราะห์ หนึ่งจุดสี่ กิโลเมตร เลี้ยวซ้ายบนถนนนาคนิวาส ห้าร้อยห้าสิบ เมตร แล้วเลี้ยวซ้ายเข้าซอยนาคนิวาส เจ็ด อีก สิบสี่ เมตร โครงการอยู่ทางด้านซ้ายมือค่ะ ถึงแล้วจ้า โครงการ ลูคัส การ์เด้น แฟมิลี่ เฮ้าส์ สามารถติดตามทรัพย์ทั้งหมดของเราได้ที่ Facebook Fanpage J Asset Management และช่องทาง YouTube Channel เรื่องบ้านๆ by J Asset Management